สวัสดีจ้า มาพบกับช่องครัวบ้านนอกกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามากินขนมจีนน้ำยา ตีนไก่จ้า อันนี้เลือดจ้ะ อันนี้ตีน อันนี้เครื่องในจ้ะ มาเป็นพวงๆเลย เป็นตาแซ่บคัก ดู มีสะโพกด้วย โอ้ เยอะมาก ใหญ่มาก นี่จ้ะ ขนมจีน แล้วก็มี อยากกินได้ย่าง แล้วก็มีแกงไตปลาด้วยจ้ะ <laughs> อยากกินผสมผสานกันไป ทีเลยจ้า เอาแกงไตปลาลงก่อน จ้ะ แล้วก็ต่อไป อืม เยอะมาก โอ้ย ตักไม่ถูกเลย น้ำยาก่อนก็แล้วกัน อืม น้ำยาเท้าไก่ แล้วก็เครื่องใน อืม เดี๋ยวค่อยตักเติมทีหลังเนาะ มาจ้า มากินกันจ้ะเพื่อนๆ มีผักนิดหน่อยจ้ะ อืม อยากกินแบบนี้ อยากกินทั้งแกงไตปลา ทั้งน้ำยาตีนไก่เลย เลยเอามามิกรวมกันเลย อืม พริกขั่ว แกงไตปลาก็แซ่บจ้ะ อืม อืม อร่อย อืมเอาสองอย่างมารวมกันเข้มข้น อืม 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 แกงไตปลาก็หอมแซ่บจ้ะ อื้อหือ น้ำยาตีนไก่นี่ก็แซ่บ อืม คือเอามะม่วงให้ดูจ้ะ ซื้อมะม่วงจากตลาดมาลูกนึงจ้ะ ดู ลูกใหญ่มาก <laughs> ลูกเท่าน้าเลย อืม อืม อิ่มแล้วจ้ะ มาชิมมะม่วงกันดูจ้ะ เหนือเรื่องจ้ะ โอ้ เหนือเรื่อง อืม เปรี้ยวหวานกำลังอร่อยเลยจ้ะ อืม เยี่ยมเลย อร่อย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า